จะหล่นเด้อ นายไม่ลดก็หมัน
เดี๋ยวมาฝั่งนี้นะ
เอาไปแล้วครบแล้วครบแล้วไม่ใช่ไม่พอครบแล้ว
น้ำอีกสองน้ำอีกสองแฮะ
โอ้น้ำอีกใช่ไหม
ครับน้ำอยู่ฝั่งนั้น ถนนบางนาตราด
ใช่ค่ะ
ตรงมองหัวเขียว
ใช่ค่ะใกล้เลยค่ะ
แล้วเข้าไปตรงนั้นเหรอ
ใช่ค่ะ
เข้าไปในซอยเยอะไหม
เข้าไปในซอยประมาณ 4-5 กิโลค่ะเป็น King Power ใหม่อะค่ะ
ลูกสองคนเหรอ
ลูกสอง
เป็นไงช่วงนี้เดือดร้อนไหมๆ
ก็เดือดร้อนอยู่เรื่อย
แล้วทำอะไรตอนนี้ มาพอดีมีของจาก
ครับ
ท่านผู้ว่า
ได้
ท่านผู้ว่ามา
ลูกชายชื่ออะไรนะ
เห็นใจผู้ที่กักตัวเรื่องโควิด
เอียกนาค่ะ
ใครกักตัว มีเด็กด้วยเหรอครับ มีคนนี้ อีกคนนึงครับ มาอันนี้มาจากกรุงเทพกันเหรอครับหรือมาจากไหนโอเคผมตัดกดแล้วแค่ถือไว้เฉย
เออ
มาเป็นไงฮะ ผมปลัดอำเภอนะ ได้ยินไหม ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมไม่ได้ยินดีใจไหม ดีใจอยู่เนาะ เป็นไงเดือดร้อนไหมช่วงโควิด ฮะ เดือดร้อนอยู่เนาะ แล้วอยู่กับใครบ้าง อยู่กับยายสองคน ปอก็อยากรู้มาขยับเข้ามา ใกล้ใกล้ใกล้ของ
เขาสักปอ
กล้ามแขนแม่แตะเฉยแม่แตะเฉย แม่